สวัสดีครับ บอมนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว โชว์รูมสมิธ Honda Used Car สาขาพัฒนาการ วันนี้กลับมาพบกันบอมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้บอมมีแคมเปญดีๆนะครับ รถสวยๆ มานำเสนอลูกค้าในเพจแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับของทางสมิธเรานะครับ ก็คือเจ้าสุดหล่อข้างบอมคันนี้นะครับ นี่คันนี้เบื้องต้นเนี่ยเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับที่ครบวาระแล้วนะครับ ทางโชว์รูมสมิธเราเนี่ยเอามาขายในราคาพิเศษเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า วี เป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยกำลังมองหารถใช้งานในช่วงนี้สักคันหนึ่งราคาไม่เกิน สี่แสน ผ่อนสบายๆ หกเจ็ด พันนะครับมองว่าโฉมเนี่ยแล้วก็แคมเปญเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับ เลขไมล์เนี่ยยังน้อยด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยกำลังมองหามองว่ารถรถเนี้ยนะครับคุ้มแน่นอนนะครับ ยังไงเดี๋ยวบอมพาไปชมความงามของเจ้าซิตี้รถนี้กันนะครับ ว่าภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยมันสวยงามยังไงกันบ้างนะครับ เชิญชมกันเลยครับบอมพามาดูกันที่ภายในกันต่อนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ สามารถปรับเครื่องเสียงได้ตรงนี้นะครับ นี่เรามาดูเลขไมล์กันนะครับผม เลขไมล์นะครับ เพียง แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับผม เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับรถล็อตนี้ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับ บอมว่าซิตี้ล็อตเนี้ยที่จัดโปรโมชั่นเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับครับเป็นยังไงบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าซิตี้สุดหล่อข้างบอมคันนี้บอมพาไปชมภายนอกแล้วก็ภายในกันแล้วนะครับ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจซิตี้แคมเปญพิเศษนี้รถเหลือไม่เยอะแล้วนะครับบอมขอบอกก่อนว่าจองไปหลายคันแล้วนะครับ โทรมาก่อนได้เลือกรถสวยก่อนนะครับ เดี๋ยวบอมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ในช่อง description ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนแคมเปญดีๆของ City ล็อตนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือว่าจะเลือกผ่อนสบายๆเนี่ยได้ถึงแปดสิบสี่งวดเลยนะครับรับรถวันนี้ขับฟรีไปเลย สามสิบ วันนะครับ ไม่มีค่างวดขับฟรีไปก่อนเลยนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลูกค้าท่านใดอ่ะสงสัยตรงไหนหรือว่าสนใจก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้บอมขอแนะนำรถเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสมิธของเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไป วันนี้บอมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ